ค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง มาเบิงค่ะ ลักษณะแบบนี้มาเบิงกันค่ะว่ามันเป็นอีหยังนี่ค่ะ นี่เด้อ
ตัวอย่างบ่ ดูตัวอย่าง
ดูตัวอย่างนะคะเพื่อนๆ เนี่ยเห็นไหม มันจะเป็นแบบนี้นะคะเพื่อนๆค่ะ ฉันสิลองขูดเบิ่งเด้อ เนี่ย
มันเน่าแล้ว
มันเน่าแล้วเด้พี่น้องเด้อ พี่น้องกับมันตรวจตานะคะ ทุกคนค่ะ
ขูดเลย
โอ้ย มันเป็นอีหยังแบบนี้ฮะ
ขูด ขูดเลย ขูดเลย
ขูดเอาบ่
ขูด หมอกับปาดเอาเลยนั่นน่ะ
ขูดเบิ่งก่อน มันหนอนกินบ่
มันสิหนอนน่ะเนาะ
ฮะ มันหนอนกินหั่นดีๆ เนาะ เอ้ย
อันนี้ขี้มัน
แม่นแท้ๆล่ะพี่น้องเอ้ย
ขี้หนอน
ว้าย เป็นฮูเลยบัดนี้ มันสิไปกินฮอดไสเนาะบัดนี้ นี่ฉันก็น้อยๆนึงนี่ สิเห็นโตมันบ่ล่ะหึ ว้าย ว้าย อุ้ย น้องเอ้ย คุณน่ะ ว้าย แผลเวอะวะเลยบัดนี้
ไฟมันอ้อมแล้วบ่
อุ้ย
มันอ้อมกิ่งเฮาแล้วบ่
เอ้ย นั่น
โอ้ นั่นดิ โตมันเห็นแล้วน่ะ
เห็นไป เห็นไป เฮ้ย
เอามันออกมา เอาออกมา
เห็นแล้วพี่น้อง เห็นแล้ว หนอนอีหลีพี่น้อง หนอน หนอน
อันนี้มันดูดออกมาแล้ว
หนอนกินต้นมัน โอ้ย
โอ้ ตัวบักใหญ่เลยว่ะ
พี่น้องเอ้ย นี่ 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 ตัวลาย เห็นแล้ว พี่น้องเอ้ย เอาไปขั่วกินซะนี่ เบิ่งนี่ มันคือไอ้หนอนเจาะลำต้น มันเป็นโตอีหยังคะพี่น้อง ถ้ามันเป็นแมลงนะ เออ ลักษณะถ้ามันเติบโตเป็นแมลงแล้ว มันจะเป็นโตแมลงชนิดใดคะพี่น้องคะ
แมงมาลี่นั่นน่ะ แมงมาลี่หมู่เม็ดกล้ามแข็งๆ อ่ะ
นี่แล้ว เฮาสิจัดการจังใดคะพี่น้องคะนี่
มันมีหลายฮู เอา หาอีกฮูหนึ่ง
นี่ เดี๋ยว เดี๋ยว ให้ฉันจัด
เออ นี่ทั้งสี่วะ
เห็นบ่นี่ หนอนน้อยๆ ตัวน้อยๆ ก็มีพี่น้องเอ้ย นี่ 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 ตัวใหญ่เอาออกไปแล้วนี่ ตัวน้อยนี่
เออ
เนี่ย
มันทันได้ใหญ่
มันทันใหญ่ มันเบาะ แม่มันไข่ไว้เนาะ
เออ
เออ แม่มันเอาออกไปแล้วตัวหนึ่ง จัดการมันซะ นี่ล่ะพี่น้อง ต้องขยันตรวจตาเด้อค่ะพี่น้อง ยามมื้อเช้าสิเห็นชัดเลยค่ะ มันสิมีน้ำเยิ้ม เนี่ย ตัวเนี่ยคือสาเหตุคือมันมีตัวหนอนเด้อค่ะนี่ อันนี้เฮามาปาดเฮาก็พ้อหนอนเลยเด้อค่ะนี่ หนอนกินเจาะลำต้นเด้อค่ะ นี่ตัวน้อยเด้อค่ะ มันโดนมีดฉันแล้ว <laughs> ฮ่าฮ่า เรียบร้อยแล้วนี่มันโดนมีดเด้อค่ะ
เอามันออกมา
เบิ่งดิ นี่มันตายแล้วล่ะ เห็นบ่ นี่เห็นบ่นี่ นี่ตัวน้อยเด้อค่ะ